โอ้ยงามแฮง วัดสะบานสนวนนาทุ่งนะคะ โอ้ บ่ธรรมดา ฮอดแล้ว นาคราชพญานาค สุดยอดเลยพระอาทิตย์กำลังตกดินงามแฮง ปาดสาธุสาธุให้ลูกอยู่ดีมีสุขลูกมาเฮ็ดบุญแล้วเด้อท่านพญานาค ให้ลูกสุขภาพแข็งแรง เอ้ยจะเป็นอ่อนซ่อนบรรยากาศฮอดแล้วเด้อจ้า อนุโมทนาบุญสาธุสาธุ สวยงามค่ะ มาฮอดจอดถึงแล้ว ปู่พญานาค นี่ค่ะ ฮอดแล้วฮอดแล้วเด้อ ให้ลูกอยู่ดีมีแฮงลูกได้ทำบุญ ลูกนิมิตสิได้มีตัดเด้อค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะสวยงาม ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เขามาปู่พญานาคราชวัดสะบานสนวนนาทุ่งตำบลสำโรงตาเจน อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็มีศาลพ่อปู่พญานาคลูกมาถึงแล้วจังใดก็ให้ลูกสุขภาพแข็งแรง ให้ลูกสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะ อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงทุกวันนะคะ สาธุ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆขอบอกพี่น้อง ใครที่ยังไม่เคยได้มาก็มากราบไหว้ขอพรนะคะ นี่ค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ สวยค่ะ สวยงามแห้งๆเลย พอดีเอามือถือเครื่องนี้ก็เลยไม่เหมือนเครื่องนั้นนะคะ เดินรอบมา นี่แหละค่ะ พญานาคที่ทำให้สร้างโบสถ์สำเร็จนะคะ เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญ โดยมาจากสายบุญด้วยกันนะคะ ลูกหลานพญานาคนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ลูกหลานพญานาคเพิ่นชวนทุกคนมาเฮ็ดบุญ สร้างโบสถ์เสร็จภายใน1 ปี กับ6 เดือนก็ว่าได้นะคะ นี่แหละค่ะ หลวงพ่อพญานาคเมืองขุขันธ์นะคะ สาธุสาธุลูกมาร่วมทำบุญแล้วเด้อ เป็นบุญเป็นกุศลที่ลูกได้มาเฮ็ดนะคะ สาธุ นี่ค่ะเราก็จะเดินย้อนออกไปตรงนี้จะเป็นต้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้ยินดีต้อนรับนะคะมองไปจะเห็นโบสถ์เด้อพี่น้อง เห็นโบสถ์นะคะ ทำบุญได้บุญเนาะ สวยงามค่ะยามเย็น ยามพระอาทิตย์ตกดินนะคะ จะกลับไม่ได้เด้อพี่น้องงามแห้งงามหลายงามหลาย ตอนเย็นนะคะมาเที่ยวมาตอนนี้มาเป็นตอนเย็นแล้วนะคะ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสาม เดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอพรกันนะคะ สาธุสาธุสาธุ สีสวยสีชมพูนะคะสีชมพูโอรส ถึงแล้วค่ะถึงแล้วสาธุสาธุ สวยงาม มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีน้ำมนต์ มีหลายองค์นะคะ พระแม่วิลาสินีเทวีนะคะ กินบ่บกจกบ่ลงเด้อจ้ะ สวยงามปาริเพิ่นก็ขอพร ขอและบ่ยาย ย่างลงก็โอ้ยลุกขึ้นก็โอ้ยเจ้าคือโอ้ยแท้ยาย นี่ก็จะมีคำบูชา พญาท้าวมุจลินนาคราชสีทอง และพระแม่วิลาสินีเทวีนะคะ ก็คือต้องจุดธูป9ดอกพวงมาลัยมะลิ1พวง นะคะดอกกุหลาบสีชมพูบูชานะคะ ก็ตั้งนะโม3จบนะคะ กายะวาจาจิตตะจิตตังอหังวันทา พญานะท้าวมุจลินสีทองวิสุทธิเทพเทวานาคราช พระแม่วิลาสินีวิสุทธิเทวี นาคินีปูเชมิ เมตจะ มหาราโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโธนะ ยะธาพุทโมนะ มณีนพรัตน์สีหะสีสหัสสะ สุธรรมเอจิจิตตัง ปิยังมะมะสิทธิลาโภนิรันตะลังอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธ พุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพพสิทธิพระวันตุเมสาธุนะคะ ก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันนะคะทั้งสามด้านนะคะ นี่แหละค่ะพาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศนะคะเสร็จแล้วนะคะ เป็นบรรยากาศที่เราเห็นเนาะ เป็นสถานที่ สาธุ สาธุ กราบไหว้ขอพรเด้อ ขอให้อยู่ดีมีสุขเด้อค่ะเด้อ ขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะ ขอให้สวยงาม จอดฮอดถึง ไป เราถ่ายเองเลย ยะตาละถ่ายให้ปาริหรือยังล่ะ
ถ่ายแล้ว
ยังลียังไม่ได้ถ่าย ถ่ายให้ลีกับปาริหน่อย คู่กันมาตรงนี้ปาริ
ตรงไหน
เนี่ย ตรงนี้แหละ โอ้ สุดยอดคลิปนี่ เอา